สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เมืองชินงนะคะ ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ต่อไปจะพาชมเมืองเก่านะคะ และก็เดินลงเล่นริมหาดกันนะคะ สักพอหอมปากหอมคอเนาะ
ตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดินนะคะ เป็นเขตเมืองเก่าเนาะ ก็ดูจะสงบร่มเย็นนะคะ มันเป็นช่วงเที่ยงเนาะ ประชาชนก็คงจะ พัก ร้านค้าก็ปิด <laughs> อย่าง ซึ่งก็เป็นเมืองเก่านะคะ
เจอทางลงแม่น้ำแล้วค่ะ
Im letzten Regen angespült.
เดี๋ยว แล้วนี่ก็คือริมแม่น้ำลัวนะคะ ก็จะ เป็นสะพานข้ามจากเมืองเก่าสู่อีกเมืองเก่า <laughs> เป็นสะพานเชื่อมนะคะ แต่ว่าสะพานนี้เขาก็ทำใหม่ขึ้นนะคะ เมื่อก่อนอาจจะเป็นสะพานไม้ก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็เศษไม้นี่ก็ลอยมาจาก ผลจาก พายุสมัย คราวที่แล้วเนาะ น้ำขึ้นสมัยน้ำหลากในช่วง เวลาที่ผ่านมานะคะ เราจะเดินข้ามสะพานไปเนาะ นี่เราก็เดินข้ามสะพานมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งสะพานนี่ก็จะ ไม่รู้สิยาวมาก ครึ่งกิโลเมตรได้ไหม แต่เมืองข้างหน้าสวย เป็นเมือง หน้าด่านของปราสาทเนี่ยนะคะ ของกำแพงเนี่ยเนาะ ก็จะเป็นทหารชั้นผู้เล็กผู้น้อยก็ว่าไปเนาะ ที่มาอยู่ข้างหน้านี้ คือด่านหน้า หน่วยกล้าตายว่างั้นเถอะ แล้วก็ เวลาข้าศึกมาพวกนี้ก็จะให้สัญญาณ แล้วก็ พวกที่อยู่บนหอคอยก็รับสัญญาณไปนะคะ ตรงกลางสะพานนะคะ หันหลังกลับไปเราก็จะเห็น ปราสาท ไม่ใช่ ป้อมปราการหอคอย แล้วก็ปราสาทเล็กๆแหละค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ อย่าง หรูหราโอ่อ่าเนาะ อย่างเต็มตาเนาะ แต่ว่าภาพจะจับได้ไม่ค่อยชัดเจน ก็ จะดูอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าไปไกลกว่านี้เราจะเห็นทั้งหมดเลยไหมของกำแพงเมืองนะคะ อันนี้คือฝั่งตรงกันข้ามกับปราสาทนะคะ ก็จะเป็นเมืองเก่าอีกหนึ่ง ชุดเนาะหนึ่งเมืองเนาะ อย่างที่บอกก็น่าจะเป็นพวกทหารผ่าน ทหารหน้าด่านทหารชั้นผู้เล็กผู้น้อยนะคะ ก็จะเดินก็จะพักอยู่แถวๆนี้เนาะ หลังจากศึกสงครามเสร็จก็จะมีการสร้างบ้านสร้างเรือนเพิ่มขึ้นอีก ประมาณนั้น จากจุดนี้นะคะก็น่าจะมองเห็นได้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิมเนาะ เห็นไกลยิ่งกว่าเดิมเนาะ ก็จะเป็นกำแพงจากสุดหูสุดตานะคะ เราขึ้นไปมาแล้วทั้งข้างบนนั่นนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นป้อมปราการเป็นกำแพงเมืองป้อมปราการของเมือง ชินงนะคะ ชินง ข้างล่างนะคะ ตรงฝั่งก็จะมีการจัด กีฬาชายหาดของเมืองว่างั้นเถอะ ตรงเนี้ยเขามันจะเป็นเนินทรายเนาะ ตรงเวลาน้ำไหลหลากมา มันก็จะมี ทรายมาทับถมกันกองกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีการจัด เล่นเกมกีฬากัน มีที่ให้เล่นกีฬา ชายหาดกันนะคะ เดี๋ยวลงไปแม่น้ำกันค่ะ ณ จุดนี้ ก็จะมองเห็นชลอตปราสาท ป้อมปราการ ที่จริงเขาเป็นแค่ อย่างที่บอกเป็นแค่ ป้อมปราการแล้วก็กำแพงเมืองนะคะ คือ ถ้าอยู่สเปนเราก็จะใช้คำว่าอัลคาซาบานะคะ แต่นี่เขาก็ยังให้เป็น château นะคะ เยอรมันก็เรียก Festung นะคะ แต่ว่าที่ได้จัดเป็นส่วนหนึ่งของ วัง ในเขตแม่น้ำลัว เพราะว่า มีการ เข้าครอบครองกัน มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากนะคะ ณ ที่แห่งนี้ก็คือที่สิ้นพระชนม์ของพระเจ้าเฮนรี่ที่สองแห่งกษัตริย์แห่งอังกฤษนะคะ แต่ อย่างที่บอกก็คือ พระร่าง เนาะ ได้ถูกนำไป ฝังที่สุสานแห่ง อื่นนะคะ ที่เมือง ฟอนเตรูทซึ่งเราก็จะมีคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะณที่แห่งนั้นก็จะมีลูกชายของพระเจ้าเฮนรี่ที่สองคือ ริชาร์ดเดอะไลออนฮาร์ด ก็เป็นแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งในยุคนั้น ก็ถูกฝังอยู่ที่นั่นด้วย พร้อมกับแม่แล้วก็ลูกสะใภ้ของเขาด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายจากเมืองชินงนะคะ แล้วก็ คลิปต่อไปก็จะนำปราสาทราชวังต่างๆ ที่เราได้ไปเที่ยวมาให้ชมกันนะคะ ก็หวังว่าคงเป็นที่ถูกอกถูกใจเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมทุกท่าน บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าหมั่นไส้ก็กดแชร์กันเลยได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะงานนี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ